โอเคครับ ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยผมวันนี้ผมก็จะมาสอนในเรื่องของการอัปเดต Windows 10 ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกผมก็ให้เราเนี่ยเข้าอยู่ มาที่ Windows นะผม กด Setting นะผม เสร็จแล้วมาที่อัปเดตนะผม เสร็จแล้วให้เราตรงนี้เนี่ย ทุกคนอาจจะเป็นติ๊กถูกสีแดงหรือว่าสีเขียวเหมือนผมนะผม ถ้าเกิดสีเขียวเนี่ยคือเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะผม ถ้าเกิดไม่มั่นใจก็กดเลยครับผม เสร็จแล้วมันก็จะอัปเดตไปนะครับ เราสักครู่ ในการอัปเดตเนี่ยก็อยู่ความเร็วของเครื่องว่าจะเร็วแค่สักแค่ไหนนะผม อันนี้ผมมีอัปเดตอยู่2ตัวนะผมก็คือ2ตัวนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นอันนี้มาผม เห็นไหมเหลือตัวเดียวแล้วนะผม แล้วก็รอไปสักครู่เลยนะผมเลยตอนนี้ได้ 19% แล้วนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็คืออัปเดตเสร็จสิ้นแล้ว ก็คือการจบแค่นี้เลยนะผม ใครที่อัปเดตเสร็จแล้วก็คือสามารถลองรีสตาร์ทเครื่องได้ หรือว่ายังไงก็ได้นะผม คลิปนี้อาจจะสั้นเกินไป ผมขอแถมด้วย การสแกนไวรัสนะผม การสแกนไวรัส ขึ้นมาแล้วผมกดที่รูปโล่ขึ้นมา กดรูปโล่นะผม กดตรงนี้ไป นี่คือการสแกนไวรัส นะผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย รอสักครู่นะผม อันนี้ก็อยู่ความเร็วของเครื่องของท่านด้วยนะผมว่าเร็วสักแค่ไหน บางทีอาจจะนาน ใครที่ใช้ฮาร์ดดิสก์อาจจะนานหน่อยนะผม อันนี้ผมใช้ อันนี้ผมใช้ SSD นะผม ก็อาจจะใช้เวลาสักแป๊บสักนิดนะผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ไม่นานเกินรอผม SSD ครับ สำหรับใครที่ต้องการให้ผมรีวิวไหมนะผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ ต่อไปนะผมกดตรงนี้เลย อันนี้คือการเปิดตั้งค่าตัวสแกนไวรัส อันนี้ก็น่าจะเป็นอัปเดตนะผม ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับในการ อัปเดต Windows 10 สอนสแกนไวรัส Windows 10 ง่ายๆ จบภายในคลิปเดียว ถ้าคลิปนี้มีความรู้หรือสาระมากมายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วย ขอบคุณครับ